สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิก f อเปิ้ลเมืองลาดทุกท่านนะคะสวัสดีค่ำคืนวันพฤหัสที่25สิงหาคม2565ค่ะเพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะและเป็นกำลังใจให้แอดขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคืนนี้ Apple จะมาให้แนวทางหุ้นสามลัตด,ดาวจรค่ะหุ้นสามลัตด,ดาวจรคืนนี้เราไปเริ่มกันที่ หุ้นอังกฤษค่ะหุ้นอังกฤษคืนนี้แอปเปิลให้ลูดศูนย์ค่ะแอปเปิลให้ลูดศูนย์ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้ศูนยน์หน,ยน,น,นึ่งค่ะเะจาะเม็ดเดียวให้ศูนย์หนึ่งค่ะไปกระต่อเลยนะคะที่หุ้นเยอรมันค่ะหุ้นเยอรมันคืนนี้แอปเปิลให้ลูดหนึ่งค่ะแอปเปิลให้ลูดหนึ่งค่ะเจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งสี่ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้หนึ่งสี่ค่ะ ไปกระต่อเลยนะคะที่หุ้นรัสเซียค่ะหุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้ลูดสามค่ะแอดเปิลให้ลูดสามค่ะจาะเม็ดเดียวให้สามหกค่ะจาะเม็ดเดียวให้สามหกค่ะไปกระต่อเลยนะคะที่หุ้นดาวโจนค่ะหุ้นดาวโจนประจำเช้าวันที่26สิงหาคมสองห้าหกห้าค่ะแอดเปิลให้ลูด 6ค่ะแอปเปิลให้ลูด6ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้67ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้67ค่ะสมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น V I P รอบโลกให้ทักแัดมาได้นะคะที่ Facebook เปิ้ลมังลาดค่ะคืนนี้แอปเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆมีตังใช้กันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ